น้ำป่าเจียงดาวไหลข้ามตำบล ตุเจ้าจ้วยกันคนครัว หลังมวลน้ำป่าที่เริ่มเข้าบ้านเรือนประชาชนที่ตำบลทุ่งข้าวพวงตะคืนที่ผ่านมา ส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ติดตามสถานการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมให้การช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชน คุณผู้ชมครับ ช่วยกันแชร์ข่าวนี้ออกไปเพื่อส่งข่าวไปยังพี่น้องบ้านเฮานะครับ มวลน้ำป่าที่ไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนพี่น้องประชาชนที่ตำบลต้งข้าวพวง แต่คืนที่ผ่านมา ซึ่งเกิดฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ของอำเภอเจียงดาว ตั้งแต่ช่วงตะคืนเวลาประมาณทุ่มเกิงของวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้น้ำป่าจากลำห้วยสาขาไหลหลากลงสู่แม่น้ำปิงกระทันหัน จนทำให้แม่น้ำปิงที่ไหลผ่านตำบลเมืองนะเพิ่มสูงขึ้นอย่างไวจนล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนที่บ้านนาหวาย บ้านโละป่าหาน บ้านปงอ่าง เทศบาลตำบลเมืองนะและฝ่ายปกครองต้องประกาศแจ้งเตือนประชาชนแต่คืนที่ผ่านมา ขณะที่เจ้าบ้านได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนภัยระบบบอดแคสต์จากปภ.ทำให้หลายคนปากันคนเข้าคนครัวกันหนีน้ำสุดคืน รวมทั้งมีการอพยพกลุ่มเปราะบาง ละอ่อนผู้สูงวัยไปอยู่ในที่ปลอดภัย เบื้องต้นมีรายงานบ้านเรือนประชาชนถูกน้ำป่าไหลหลากเกือบร้อยหลังในสามหมู่บ้าน แต่ก็ยังไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิต จะได้ก็ตามนะครับทำให้น้ำไหลระบายไปตามลำน้ำแม่ปิง เข้าสู่พื้นที่ตำบลเจียงดาว และเริ่มล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่หิมฝั่งน้ำแล้วในเช้าวันนี้ ที่วัดตุ้งหลุก หมู่เก้าตำบลเจียงดาว อำเภอเจียงดาว ที่ติดอยู่แม่น้ำปิง เนนนั้นได้ช่วยชาวบ้านขนเข้าขนครัวกันอย่างโกลาหลกันเลย นอกจากนี้ที่วัดตุ้งหลุกน้ำยังล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนที่หมู่บ้านวังจอม บ้านม่วงค้อนตำบลเจียงดาว เจ้าหน้าที่ต้องปิดเส้นทางสายบ้านวังจอม บ้านม่วงค้องชั่วคราว เนื่องจากว่ากลัวจะเกิดอันตรายกับผู้สัญจรไปมา ขณะเดียวกันมวลน้ำที่ท่วมถึงสองหมู่บ้านจะไหลลงสู่บ้านแม่กะตำบลเจียงดาว ซึ่งท่านเป็นจุดที่ต่ำที่สุด นายกฤษพลรัชนเมธานนท์ในอำเภอเจียงดาว รายงานสถานการณ์ระดับแม่น้ำปิง ที่จุดวัดน้ำวัดอินทาราม พีซาวตำบลเจียงดาว ระดับน้ำวัดได้อยู่ที่สองเมตรสิบสามเซนติเมตร อยู่ในระดับปลอดภัย ส่วนจุดวัดน้ำสะพานบ้านศพอ้อตำบลเจียงดาว ระดับน้ำวัดได้สามเมตร อยู่ในระดับปลอดภัย เช่นเดียวกันนะครับ ปะว่าในพื้นที่ของอำเภอเจียงดาว ยังมีกลุ่มฝนในค่ำคืนนี้ ในส่วนของราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นป้าหลวงกำนัน ได้มีการจัดตั้งเวรและเฝ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าเกิดเหตุภัยนั้นพร้อมจะแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนทันที